เปิดตัวแล้วที่จีน Nokia C3 สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กสเปคครบ ให้ RAM 3 GB รองรับ 2 ซิม มีสแกนนิ้วมือ แบต 3,000 มิลลิแอมป์ในราคา 3,000 บาทเท่านั้น เปิดตัวแล้วที่จีน Nokia C3 สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กสเปคครบ ให้ RAM 3 GB รองรับ 2 ซิม มีสแกนนิ้วมือ แบต 3,000 มิลลิแอมป์ในราคา 3,000 บาทเท่านั้น เรียกว่าห่างหายไประยะหนึ่งเลยนะครับ กับสมาร์ทโฟนแบรนด์โนเกียล่าสุดก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Nokia C3 ออกมาตีตลาดสมาร์ทโฟนระดับล่างแล้วครับ โดยเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ทาง HMD Global ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Nokia C3 ที่ประเทศจีน ในฐานะสมาร์ทโฟนระดับ Entry Level ที่เน้นการใช้งานทั่วไปได้อย่างลงตัวเลยครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ หน้าจอแสดงผล IPS LCD ขนาด 5.99 นิ้ว ความละเอียด 1440 คูณ 720 พิกเซล HD+ ใช้ชิปประมวลผล Unisoc SC 9863 ความเร็วสูงสุด 1.20 GHz ให้แรมมาที่ 3 GB ส่วนรอมให้มาที่ 32 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD ระบบปฏิบัติการ Android 10 ให้กล้องหลังมาตัวเดียวครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รองรับการใช้งานพร้อมกัน 2 ซิมการ์ด Nano SIM แบบ 4G Dual SIM Dual Standby มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ Micro USB มีให้เลือก2สีครับ คือ Nordic Blue และ Sand Gold ให้แบตเตอรี่มาที่ 3,000 มิลลิแอมป์สามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยครับ Nokia C3 วางจำหน่ายที่ประเทศจีน ผ่านทางร้านค้าออนไลน์ JD.com โดยมีราคาอยู่ที่ 699 หยวน หรือประมาณ 4,100 บาทครับ เบื้องต้นยังไม่มีกำหนดการเปิดตัวและวางจำหน่ายในประเทศอื่นนะครับ